ครับรูปแบบของการจ่ายส่วยของลอตเตอรี่นะครับมันก็มีประมาณ3รูปแบบหลักๆก็คือรูปแบบหลักแรกเนี่ยก็คือ1จ่ายเป็น รูปแบบของสติกเกอร์ก็คือจ่ายสติกเกอร์เป็นรายเดือน นะครับรูปแบบที่2ก็คือมีการจ่าย เรียกไป จ่าย ก็คือไม่มีหลักฐานใดๆนะครับก็คือเป็นที่ตกลงกันแล้วก็บอกว่าคุณมาเท่าไหร่ มาจังหวัดไหนอำเภอไหนอย่างเงี้ยเขาจะรู้กันเลยเพราะว่าคนขายลอตเตอรี่เนี่ยเขาเวลาเขาไปขายเนี่ยอย่าสมมติว่าเขาไป ที่ อุดรใช่ไหมครับ ก็จะมีทั้งอำเภอทั้งหมู่บ้านเขาก็จะเป็นรู้กันว่าต้องไปจ่ายนะถ้าเขาจับ เขาก็จะปรับนะอะไรเงี้ยฮะนี่คือรูปแบบที่2รูปแบบที่3ก็คือมีการออกใบค่าปรับ แต่การเก็บเนี่ยจะเก็บไม่เหมือนกับ ใบค่าปรับจะน้อยลงกว่าปกติเช่นจ่าย 2,000 ในใบค่าปรับ 2,000 บาทก็จะจ่ายแค่อยู่500แต่ว่าต้องจ่ายทุกเดือนนะครับอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ3รูปแบบหลักๆครับ